คือเราจะมาแจกโค้ดประจำช่องด้วยนะครับ รอบนี้เป็นชื่อโค้ดชื่อช่องใหม่นะฮะทุกคนขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้ โค้ดนี้เนี่ยก็จะได้เงินไปเลย 1,900 เหรียญสามารถใช้ได้แบบไม่จำกัดเลยทุกคนใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งซึ่งโค้ดนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับจะได้เงินเนี่ย 5,000 แล้วก็ red crystal 20 ชิ้น แล้วก็เพชร 500 ชิ้น โค้ดนี้นะครับจะมีจำกัดจำนวนแค่ 11 คนเรียกได้ว่าใครไวใครได้นั่นเองเนาะ เนี่ยดูดิทุกคนตู้กาชาคือแบบ อันนี้คือเป็นตู้ปกติมี exclusive ด้วย แล้วก็มีวาเลนไทน์แล้วก็Chinese New Year พี่บอกเลยนะ ไม่เกิน 5 ครั้ง
ได้ได้เลย
ใช่ได้เลยมันต้องได้ <laughs> สุ่มได้แค่100เดียวอะลองสุ่ม100นี่ไงเกลือเลยเห็นไหม TV
อ้าวอ้าว เฮ้ยโหโคตรดีพี่ตัวนี้
TV hard 55% 5 4 3 2 ครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ย
อะไรอะ
โอ้พี่โอ้โหพี่
โอ้
ทำไมฉันได้แต่
โอ้ไม่น่าเชื่อ
2ตัว ครั้งที่สองครั้งที่สอง
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เฮ้ยพี่ ไม่น่าเชื่อเลยพี่เป็นไปได้ยังไงพี่
เหมือนเดิมเลยอะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยมาแล้วมา
เฮ้ย
เบลดเบลด
แล้ว
เฮ้ย
เบลดคาเมล่าเบลดคาเมล่าคืออันไหนอันไหนอันไหน
2% ได้ปะ 2% 2%
ตัวไหนอุ้ยตัว 0.1 อ่ะ
หนึ่งเออ0.1ใช่
อ่ะไม่ถ้ามันเป็นตัวอะไรมันจะต้องอยู่ข้างบนเนาะใช่ไหมน้องๆอ๋อโอเค
ใช่ตัวอะไรจะอยู่ข้างบนเสมอ
เฮ้ย
เนี่ย
อุ้ย
ใช่ปะเฮ้ยใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องพี่เอาเรื่อง
เฮ้ย ตัว
โอ้
ไปหรือ
แรก
ย
เปล่า
มาแล้ว
เฮ้ย เอาเรื่องเกิน
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว